สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ฤกษ์งามยามดีค่ะ วันนี้คุณพี่ยักษ์อนุญาตให้โมลองขับลูกรักของพี่ยักษ์นะคะ <laughs> ซึ่งขอมานานมากแต่เขาไม่เคยอนุญาตนะคะ วันนี้ขอทดลองสักหน่อยนะ
Kun Ladawan still driving the big motorbike. Ay, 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 ay.
ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นสวนลูกพรุนนะคะ แต่มันยังไม่แก่เต็มที่เนาะด้วยสภาพอากาศและแสงที่ไม่สวยงามนะ ก็เลยเห็นไม่ชัดนะคะ ตอนนี้นะคะโมก็ยึด <laughs> เสื้อของพี่ยักษ์ไว้แน่นเลยนะคะ ดูการเลี้ยวโค้งของเขาแต่ละทีนะเข่าแทบแตะพื้นเลย เราก็อายุเยอะแล้วเนาะหัวใจแทบวายค่ะ ก็เกาะเอวกันให้แน่นๆนะคะ ทุกๆคนที่ตามโมมาในวันนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นค่ายทหารนะคะ แต่จะไม่คึกคักเหมือนที่เมืองไทยเนาะที่นี่เขาจะเงียบค่ะ เหมือนไม่มีคนอยู่นะคะ แต่มีนะคะมีทหารมาฝึกบ้างนะคะ แต่ว่าไม่เยอะค่ะ เรามาจอดพักรถตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเขตค่ายทหารนะคะ ในนี้เขาก็จะเก็บยุทโธปกรณ์ต่างๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นไร่องุ่นนะคะ ซึ่งเป็นองุ่นเขียวเนาะ ค่อนข้างจะเริ่มเหลืองแล้วค่ะ ใกล้จะแก่แล้วค่ะ แต่ตรงนี้เป็นสวนแอปเปิลนะคะ ไปค่ะทุกๆคน วันนี้เราก็ขับรถมาไกลพอสมควรนะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ไว้คราวหน้าโมจะพามาเที่ยวอีกนะคะ